อย่าเอาวรรณะมาเป็นเครื่องกดขี่ชาวพุทธด้วยกัน เราลูกศิษย์พระพุทธเจ้า เป็นพุทธบริษัทสี่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่แยกเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรกดขี่กัน อยู่กับปัจจุบันที่งดงาม ใครก็ตาม ที่อยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้ ยังกะเงากะงอด ยึดมั่นถือมั่น กับเรื่องไหนต่อไหนเนี่ย มันจะเหมือนกับนกตัวหนึ่ง อยู่ในบ้านเดียวกันแท้ๆนะ บางคู่บางคนสามีภรรยา ติดกับอดีต ความผิดพลาดของอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ยอมให้อภัย และคิดจะแกล้งกัน คิดจะแก้แค้นกัน มันก็จะเหมือนกับนกตัวหนึ่ง นกตัวนี้ประหลาดมาก มีตัวตัวเดียว แต่หัวมีสองหัว นกสองหัวจริงๆ ไม่ใช่นกสองหัวแบบคนน่ะ วันนี้ไปคบทางนี้ พรุ่งนี้ไปคบทางนั้นไม่ใช่ นี่นกตัวเดียวมีสองหัว มันก็สามัคคีกันดีนะ ตอนแรกๆเนี่ย คบกันดี แต่ วันหนึ่ง ไอ้หัวที่อยู่ทางขวาเนี่ย ไปเห็นผลไม้อร่อย กินเลย กินหมด หัวที่อยู่ทางซ้ายหันมาเห็นเข้า อ้าว เคี้ยวอะไรแงบๆ กินผลไม้อร่อยมาก แบ่งบ้างสิ มีลูกเดียว กินหมดแล้ว หัวทางซ้ายบอกว่า เอ้า ทำไมกิน คนเดียวเราไม่แบ่งกัน เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เราท้องเดียวกัน ฉันกินแกก็อิ่มด้วย หัวทางซ้ายเสียใจ ดูสิ มันเห็นแก่ตัว มันกินคนเดียว ไม่แบ่ง เสียใจ คิดแค้นอยู่ตลอดเลยนะ ไอ้นกตัวเดียวที่มีสองหัว หัวทางขวากินไปแล้วไม่แบ่ง หัวทางซ้าย เจ้าคิดเจ้าแค้น ไม่อยู่กับปัจจุบันนะ ว่ามันยังมีผลไม้เต็มป่าไปแบ่งกันกินไปอะไรกันสิ ลืมอดีตกันใหม่ ช่างคิดช่างแค้นต่อให้มีผลไม้อร่อยอยู่รอบๆ ก็ไม่มีความสุข วันหนึ่ง หัวทางซ้ายเนี่ย ที่คิดแค้นเนี่ย เห็นผลไม้มีพิษ ก็หันมาบอกกับเพื่อนหัวทางขวา ว่านี่ผลไม้นี้ฉันจะกินนะ ทางขวาก็บอกอย่าไปกิน มันผลไม้พิษ ไม่เป็นไร เรามันคนละปาก เวลาแกกินผลไม้อร่อยแกยังไม่ชวนฉันเลย วันนี้ฉันจะกินผลไม้พิษฉันก็ไม่ชวนแก จะแกล้งเขาอ่ะ ดูสิ จะกินผลไม้พิษสักอย่าง เอ็งจะเป็นยังไง สะใจดี ว่าแล้วก็กินผลไม้พิษเข้าไป เพื่อนชักแงกๆตายอ้าว เราก็ตายด้วยนี่ลืมไป คนในครอบครัวเดียวกัน ช่างคิดช่างแค้นไม่ลืมอดีตไม่มีสติไม่อยู่กับปัจจุบัน ทำอะไรโดยไม่คิดให้รอบคอบ ทำลายส่วนรวมทำลายครอบครัวไปนักต่อนัก ทำลายหมู่คณะทำลายประเทศชาติไปนักต่อนัก เพราะไม่ใช่ชาวพุทธ ชาวพุทธผู้รู้ผู้ตื่นด้วยสติ ผู้รู้ด้วยปัญญา และก็เบิกบานด้วยวิมุตติ ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หนึ่งในหทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่อพันพัว สุวคนทกำจร ทำใจของเราให้เหมือนดอกบัวบาน เบ่งบานเพราะมีสติมีปัญญา ไม่ประมาทคือไม่จมปลักอยู่กับอดีต ไม่ไปติดอยู่กับอนาคต อยู่กับปัจจุบันชื่อว่าเป็นผู้ตื่น ใครก็ตาม จมอยู่กับอดีต ติดอยู่กับอนาคตเรียกว่าประมาทก็เหมือนคนตายแล้ว ใครก็ตามที่ไม่ติดกับอดีต ไม่ไม่ จมกับอดีตไม่ติดกับอนาคตทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คนนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย คือเจริญไม่ตายในทางธรรม ส่วนความประมาทเท่ากับไปตัดรากของโคนธรรมะตายไปทีละส่วนทีละส่วน จนไม่เหลือ ดอกไม้แห่งความดีงามอยู่ในสวนของจิตใจ ปะมาอัปปมาโทอมตังปะทัง ผู้ไม่ประมาท ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ผู้ประมาท ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย ผู้ประมาทแล้วก็เหมือนคนตาย พระเจ้าอโศกมหาราชฟังเพียงเท่านี้สี่ประโยค หันมานับถือพระพุทธศาสนา เพราะสี่ประโยคนี้รวมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด เอาไว้ในนี้ นับจากนี้เราจะเดินตามรอย พระเจ้าอโศกมหาราชคือรับธรรมะ ความไม่ประมาทมาปฏิบัติ และทำตัวเหมือนพระเจ้าอโศก ศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรมะเผยแผ่ธรรมะ ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ดังที่เดอะมอลล์ ราชสีมา ศึกษาธรรมะด้วยตนเองด้วยนะผู้บริหารนี่ไปบวชถึงอินเดียน่าชื่นชม ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะจัดวิสาขะ ชวนเจ้าภาพ แต่ละฝ่ายมาเผยแผ่ธรรมะ ขณะที่อาตมาพูดนี่ปีนี้ ถ่ายทอดเรียลไทม์ไปเลยนะ ไปทั่วโลกเผยแผ่ธรรมะ ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ให้คนเข้าใจหลักพุทธศาสนาที่ถูกต้อง ไม่มีศาสนาจอมปลอม ไม่มีศาสนามอมเมา เท่ากับยกย่องคุ้มครองพระพุทธศาสนา เป็นบุญกิริยาที่น่าอนุโมทนา ชื่อว่าเดินตามรอย มหาบุรุษในอดีตทางพุทธศาสนาคือพระเจ้าอโศกมหาราช ประวัติวีรบุรุษไซเตือนใจเรานา ว่าอาจจักยังชนเลิศได้ แลยามจะบรรลัยทิ้งซึ่ง รอยบาทเหยียบแน่นไว้ แทบพื้นทรายสมัย พระเจ้าอโศกเป็นวีรบุรุษผู้ไม่ตาย เพราะมีอมตะ ธรรมก็คือความไม่ประมาททุกวันนี้เรายังพูดถึงอยู่ วันนี้ยังปรารภถึงอยู่ ได้ฉันใดเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ก็สามารถทำได้ เพราะมีความไม่ประมาทมีสติเป็นฐานในการดำเนินชีวิต ดังที่ เดอะมอลล์ราชสีมาได้ใช้สถานที่แห่งนี้ ปรารภวัน Visakha Buja เชิญชวนพวกเราให้บำเพ็ญธรรมคือความไม่ประมาท ฟังแล้วกลับไปบ้าน ฝึกสติเอาไว้ไม่ประมาทถ้าประมาทเมื่อไหร่พุทโธทันทีหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วมองซ้ายมองขวาเรากำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนเป็นนายของสถานการณ์ อย่าให้สถานการณ์เป็นนายเราอย่าให้อดีตมา กดเราอนาคตมาทับเราเราสามารถดำรงชีวิตอย่างเบิกบานเบาสบายกับปัจจุบัน ปัจจุบันสำคัญที่สุด วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้ เป็นวันที่สำคัญ กับกว่าวันไหน วันก่อนนี้พรุ่งนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้นั่นคือความไม่ประมาทฝากญาติโยมทั้งหลาย ไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาที่เราได้บำเพ็ญ เนื่องในวัน Visakha Buja เป็นบุญกุศลมหาศาลขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย เป็นพรให้ท่านทั้งหลาย เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ และใน ลำดับต่อไปนะครับจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้าภาพครับได้ถวายปัจจัยบูชาธรรมตามลำดับดังนี้ครับ ท่านแรกครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลเอกณพลคุณกุลิศลาบุญทัพครับได้ถวายปัจจัยบูชาธรรมครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เร็วๆเดชา ยกเอาผ้ารับประเคนก่อน ผ้ารับประเคน ทุบ
ครับพระเดชพระคุณจะได้ รับถวายปัจจัยบูชาธรรม จากท่านเจ้าภาพครับและท่านจะได้มอบ ของที่ระลึกครับเสาอโศกนะครับให้กับท่านเจ้าภาพครับ
รับรับนี่ก่อน ไปไว้ที่นักรบไทย <laughs> นี่หัวสิงห์ไงท่าน สิงห์พระเจ้าอโศกที่จริงมีสี่
ครับ
สี่ด้าน
ท่านที่สองนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณจักรีทองยินดีครับกรรมการผู้จัดการบริษัทจักรีคอนกรีตจำกัดนะครับ ถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณครับ และท่านที่สามครับเรียนเชิญคุณเปรมมิดาพจนาพิมลครับ และท่านที่ประสงค์จะร่วมถวายปัจจัยบูชาธรรมเพิ่มเติมแด่พระเดชพระคุณ องค์บรรยายธรรมนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญได้ในโอกาสต่อไปนี้เลยนะครับเรียนเชิญนะครับท่านที่จะร่วมถวายปัจจัยเพิ่มเติมนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ต่อจากคุณเปรมิดาครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณปรีชาลิมอัวนะครับได้ถวาย ปัจจัยด้วยอ๋อครับ แล้วก็มีหนังสือ Visakha Buja ด้วยนะครับ ถวายแด่พระเดชพระคุณครับองค์บรรยายธรรมนะครับ ซึ่งท่านได้เมตตามาบรรยายให้กับท่านทั้งหลายได้รับฟังกับงาน Visakha Buja พุทธบารมีนะครับ ได้เข้าใจความหมายของธรรมะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่หลายท่านได้มาร่วมรับฟังเป็นประจำขออนุญาตนำทุกท่านครับกล่าวคำถวายผ้าป่ามหากุศลตามลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอเชิญทุกท่าน นั่งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโม
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
โมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปังสกุระจิวรานิ
ปังสุกุระจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังคัสสะ
ภิกขุสังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกูระจิวรานิ
ปังสุกูระจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่ามหากุศล
ผ้าป่ามหากุศล
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระเดชพระคุณท่าน
ขอพระเดชพระคุณท่าน
โปรดรับ
โปรดรับ
ผ้าป่ามหากุศล
ผ้าป่ามหากุศล
โดยข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอรวมพลังตั้งจิตอธิษฐาน
ขอรวมพลังตั้งจิตอธิษฐาน
อุทิศกุศลผลทานอานิสงส์
อุทิศผลบุญอานิสงส์
ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์
ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ถวายองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีไทย
ถวายองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีไทย
อุทิศแด่ทวยเทพทุกทิศา
อุทิศแด่ทวยเทพทุกทิศา
ถึงพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งน้อยใหญ่
ถึงพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งน้อยใหญ่
ถึงเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติไป
ถึงเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติไป
ขอจงได้อานิสงส์โดยทั่วกัน
ขอจงได้อานิสงส์โดยทั่วกัน
ขอกุศลที่ร่วมกันสร้างในครั้งนี้
ขอกุศลที่รวมกันสร้างในครั้งนี้
จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีของทุกท่าน
จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีของทุกท่าน
ให้มีโชครวยทรัพย์นับอนันต์
ให้มีโชครวยทรัพย์นับอนันต์
เป็นสุขสันต์ทุกทิวาราตรีกาล
เป็นสุขสันต์ทุกทิวาราตรีกาล
จะทำการกิจใดจงสำเร็จ
จะทำการกิจใดจงสำเร็จ
ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร
ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร
อุบัติเหตุเพศภัยอย่าแผ่วพาน
อุบัติเหตุเพศภัยอย่าแผ่วพาน
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนิรันดร์เทิน
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนิรันดร์เทิน
สาธุ
ครับเมื่อท่านนำกล่าวครับขออนุญาตได้ถวายด้านหน้าองค์ประธานสงฆ์ครับ ครับมีผ้าอยู่ครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านครับที่มีผ้าไตรนะครับขออนุญาตวางด้านหน้าเดี๋ยวพระเดชพระคุณนะครับท่านจะ รับ ผ้าป่ามหากุศลของท่านทั้งหลายที่ร่วมจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพในการทอดผ้าป่าในวันนี้นะครับซึ่งในวันนี้ท่านพลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์นะครับได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้าป่านะครับ เมื่อวางผ้าไตร ที่ด้านหน้าองค์พระเดชพระคุณทุกท่านแล้วพระคุณท่านจะได้พิจารณาผ้าบังสุกุลก่อนที่จะให้พรท่านทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับทุกท่านจะได้กรวดน้ำรับพรตามลำดับไปนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ เมื่อท่านวางผ้าไตรด้านหน้าแล้วขออนุญาตก็เลี้ยวออกมานั่งที่เก้าอี้ตามเดิมก่อนนะครับพระเดชพระคุณจะได้พิจารณาแล้วก็จะได้ให้พรท่านทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนครับแล้วก็ตามที่คุณปรีชาลิ้มอัวได้ประกาศประชาสัมพันธ์อนุโมทนากับกุศลศรัทธาของท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพในการทอดพระป่ามหากุศลนั้นนะครับ ปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะครับก็จะนำไปสมทบกองบุญใหญ่สี่กองบุญ
มาด้วยไหมเอามาสาวมา
ไม่ว่าจะเป็นการถวายโดยพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับมูลนิธิชัยพัฒนา มูลนิธิพระดาบสนะครับสมทบทุนในการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับให้กับคณะสงฆ์ทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับสมทบทุนในการ เป็นทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรทั้งนักศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครราชสีมาของมหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็สมทบทุนในการ จัดซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลค่ายสุรนารีโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและก็กองทุนอาทรประชานาถวัดพระบาทน้ำพุที่จังหวัดลพบุรีเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายที่มีกุศลศรัทธานะครับในการร่วมเป็นเจ้าภาพในการทำบุญในทุกๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมตักบาตรพระประจำวันการปิดทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก้าวัดหรือการ เขียนแผ่นทองความดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนั้นครับในวันนี้พระเดชพระคุณยังได้ ถือโอกาสนี้เชิญชวนท่านทั้งหลายเข้าชมนิทรรศการพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับว่าท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาเป็นทูตที่วางรากฐานความมั่นคงให้กับพระพุทธศาสนาให้เผยแผ่ขจรกระจายเป็นที่เคารพเป็นที่สักการะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวและเป็นเครื่องน้อมนำคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้สอนไว้เป็นแนวทางให้เราท่านทั้งหลายได้นำไปปฏิบัติให้เป็นความสุขความเจริญให้กับชีวิตประจำวันของพวกเราได้นะครับครับในช่วงนี้ก็จะได้ขออนุญาต ทุกท่านนะครับได้มีผ้าไตรได้วางผ้าไตรด้านหน้าองค์พระเดชพระคุณนะครับและเมื่อวางครบทุกท่านถึงจะได้ขออนุญาตนิมนต์พระเดชพระคุณได้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลตามลำดับไปครับ
อิมังปังสุกูละจีวรัง อัสสามิกังไมหังปาปุนาติ อิมังปังสุกูละจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติ อิมังปังสุกูละจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติ
ครับและพระเดชพระคุณจะได้ให้พรนะครับเชิญทุกท่านครับตั้งใจกรวดน้ำรับพรครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังปเปตานังอุปกัปปติ เอชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจเจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุกับการรับฟังธรรมบรรยายในวันนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีครับลำดับสุดท้ายครับขอเชิญทุกท่านกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับขอเชิญครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว